เชลซีนะครับได้รับอนุญาตเกี่ยวกับโอกาสที่เป็นไปได้ในการคว้าคาลัมวิลสันที่พร้อมจะขายในราคาที่ลดเหลือ 18 ถึง 20 ล้านปอนด์จากรายงานเบนเจคอบแล้วก็นิซ่าคินเซล่านะครับ tier 1ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งโอ้โหข่าวนี้ถ้าเราจะไม่เชื่อถึงมันก็กระไรกระไรอยู่นะครับซึ่งโอ้โหคาลัมวิลสันเนี่ยถามว่าเก่งไหม เก่งนะถามว่ามีประสบการณ์ไหมมีเพราะว่า1เลยคือเล่นพรีเมียร์ลีกมานาน2เลยก็คือเจ้าตัวนั้นผ่านบอลยุโรปมาเยอะแล้วซึ่ง ฝีเท้าแม่งได้อยู่แล้วแต่ที่มันติดปัญหาและมันเข้าทางกับสโมสรเรามากที่สุดก็คืออะไร กลัวมันจะเป็น แบบโอ้โหโรงพยาบาลคนต่อไปอะสิเพราะว่านี่นะครับอาการบาดเจ็บของคาลัมวิลสันนะครับโอ้โหตั้งแต่ฤดูกาล18 19 19 20 20 21 21 22 22 23 23 24นะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับก็ ฤดูกาลที่18นะครับโอ้โหปีที่18นะเจ็บไปทั้งหมด8วัน18 19อีกรอบนึงก็15วัน18 19ก็49วันโอ้โหตอนนั้นอยู่บอลมัดอยู่เลยนะแล้วก็19 20อยู่กับบอลมัดก็เจ็บไป12วัน แล้วก็เจ็บ2020 2021ตอนนี้อยู่นิวคาสเซิลแล้วไอ้2020 2021อ่ะเจ็บเอ็นร้อยหวาย เจ็บ19วัน2020 2021เหมือนเดิมอาการเจ็บเอ็นร้อยหวายอีกเหมือนเดิมแล้วนะจุดเดิม7วันอีก2020 2021นิวคาสเซิล เจ็บเอ็นร้อยหวายอีกเหมือนเดิม56วันโอ้โหพักไปราวๆแบบ1เดือนครึ่งนะครับทุกคนครับ ฤดูกาล2020 2021เจ็บเอ็นร้อยหวายเหมือนเดิม เจ็บไป17วันโอ้โห ฤดูกาล2021-22เจ็บเอ็นร้อยหวายจุดเดิม เจ็บไป48วันโอ้โหฤดูกาล21-22อาการเจ็บที่น่องเจ็บไป125วันโอ้โหกี่เดือนนะทุกคนครับ ฤดูกาล22-23เจ็บเอ็นร้อยหวายเหมือนเดิมจุดเดิมอีกแล้วนะ35วันโอ้โห ฤดูกาล22-23เหมือนเดิม เป็นโควิด10วันอันนี้คือเราไม่นับเพราะว่าหลายๆคนก็เป็น ฤดูกาล23-24เนี่ยเจ็บเอ็นร้อยหวายเหมือนเดิมอีกแล้ว13วัน ฤดูกาล23-24เจ็บที่เอ็นร้อยหวายจุดเดิมอีกแล้ว1เดือนก็คือ31วัน ส่วนฤดูกาลล่าสุดเจ็บที่น่องอีกแล้ว30วันนี่คือการบาดเจ็บของคาลัมวิลสันกับนิวคาสเซิลนะครับซึ่งโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ถี่กว่าแบบเข้าแบบพ็อปของนักเตะเชลซีได้เลยอ่ะครอปแบบเข้ากับพวกเวสลีย์โฟฟาน่าลิจงลิเจมได้เลยอ่ะคือแบบ เจ็บบ่อยเกินนะครับทุกคนครับนี่แหละครับคือเหตุผลว่าถามว่าเก่งไหมเก่งแต่ถามว่าผมสนใจขนาดนั้นไหมในมุมที่ของผมนะผมกลัวว่า พอมาแล้วแม่งจะไม่ได้ลงนี่สิพอมาแล้วมันจะเหมือนแบบซื้อมาแบบ คล้ายๆแบบตอนนี้ก็เหมือนแบบโรมิโอลาเวียแม่งได้ลงแป๊บเดียวแล้วก็เจ็บเจ็บเจ็บนั่นแหละนี่แหละคือสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดสำหรับคาร์ลวิลสันนะครับไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้แหละคือแบบเป็นอะไรที่แบบน่าห่วงที่สุดถ้าเชลซีสนใจจริงและก็สนใจแหละเพราะว่าโอ้โหเทียนหนึ่งก็รายงานนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็ รอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรถ้ามองข้ามอาการบาดเจ็บไปฝีเท้าแม่งใช้ได้นะแต่ถ้าไม่มองข้าม เป็นจุดที่น่าเสี่ยง มากันที่ข่าวของ พอตนะครับได้พูดกับการเผชิญหน้า กับลิเวอร์พูลในรอบชิง ชนะเลิศคาราบาวครับนะครับพอตนะครับได้พูดแบบนี้นะ เรากำลังจะพบกับทีมที่แข็งแกร่งและสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ ซึ่งมันก็ยากมันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มันจะดีมันจะเป็นรอบชิงชนะเลิศที่ยิ่งใหญ่ก็ ตีในทำนองที่ว่ามันไม่มีอะไรน่ากดดันมันไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งพอสก็ชมลิเวอร์พูลได้แหละเพราะว่าโอ้โหทุกคนถึงแม้ว่าไม่ชมนะเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ ลุ้นแชมป์นะครับแล้วมาเจอกับเราเนี่ยถามว่าถ้วยมันเล็กไหมถ้วยมันเล็กแหละแต่ถามว่าเขาจะจัดตัวสำรองลงไหมผมว่าไม่ผมว่าเต็มสูบไม่ว่าจะเป็นเดียโก้โจต้าโมฮัมเหม็ดซาลงซาร่าเนี่ยลงเต็มอยู่แล้วส่วนตัวนะผมมองว่าน่าจะเป็นการชิงที่มันและ เรามาถึงขนาดนี้แล้วว่า จะไม่หวังมันก็ไกลๆอยู่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ มากันที่อาการบาดเจ็บของเอ็นคูแล้วก็ทางด้านของมาโลกุโซนะครับที่นัดที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงเอ็นคูไม่ฟิตมาโลกุโซเจ็บเล็กน้อยนะซึ่งเกมนี้พอตนะครับก็ได้พูดสัมภาษณ์แล้วนะครับว่า พูดถึงมาโลกุโซกับคริสโตเฟอร์เอ็นคูนะครับพอตนะครับบอกไว้ว่า พวกเขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมลิเวอร์พูลเรามั่นใจแต่เราจะได้เห็นกันซึ่งเอาจริงอะภาพในการฝึกซ้อมแบบเต็มๆนะวันนี้ก็คือมีแล้วแต่ไอเรื่องความฟิตเนี่ย กับเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าที่เรากำลังจะมา preview กันวันนี้เนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่าโอกาสอะสำหรับเอ็นคูมีอยู่แต่มาโลกุโซผมมองว่ายังน้อย แต่ถามว่าจะนานขนาดนั้นไหมผมว่าไม่นานขนาดนั้นอย่างที่พอสพูดอะก็คืออาจจะทันกับเกมลิเวอร์พูลก็คือบอลลีกนั่นเองนะครับหลังจากที่จบ นัดที่เจอกับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งอันนั้นอะมีลุ้นแต่ ผมมองว่าไอ้เกมที่เราจะเจอเนี่ย กับแอสตันวิลล่าเนี่ยยากอยู่สำหรับกุสโต้แต่เอ็นคูน่าจะได้ลงเป็นตัวสำรอง ก็ได้ประมาณนี้เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็ได้ลงซ้อมกับทีมแบบเต็มๆนั่นแหละประมาณนั้นนะครับสำหรับ ภาพฝึกซ้อมที่เราเห็นกันนะครับ มากันที่พอสนะครับพูดถึงอนาคตของเตียโกซิวานนะครับก็พอสนะครับได้พูดไว้นะครับได้สัมภาษณ์ไว้นะครับพอสบอกว่า เราไม่ได้พูดถึงฤดูกาลหน้าเลยคำถามนี้คุณต้องถามเขามากกว่าว่าคิดเช่นไร สำหรับเขามันคือการรักษาความฟิตด้วยอายุอานามของเขา เขาทำได้ยอดเยี่ยมมากณตอนนี้ และเราก็มีความสุขมากกับเขา แล้วอนาคตก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขาและสโมสร ซึ่งณ จนถึงตอนนี้เราโฟกัสณปัจจุบันนี่คือ การกล่าวสัมภาษณ์ของพอสกับเจโก้ซิวานะครับ ซึ่งเอาตรงๆก็ เจโก้ซิวาเนี่ยถามว่าอยากให้ต่อสัญญาไหมโอ้โหแฟนเชลซีทุกคนถ้าถามถึงตอนนี้เป็นกองหลังที่เก่งที่สุด และส่วนตัวผมมองว่าต่อไปอีก1ปีก็ไม่เสียหาย ถ้าฟอร์มยังดีแบบนี้ซึ่งปัจจุบันน่ะ วิทยาศาสตร์ทางการกีฬาแม่งพัฒนาไปแบบโอ้โหหลายขั้นหลายตอนนั้นนะครับทุกคนครับ ซึ่ง ถ้าจะถามถึง มันความเร็วมันลดลงก็จริงแหละ แต่ไอ้ความเก่าประสบการณ์และเหลี่ยมบอลของเตียโก้ซิวา มันก็ยังช่วยทีมได้เยอะอยู่ ส่วนตัวนะผมมองว่ายังเป็นประโยชน์ต่อเกมรับและประโยชน์ต่อทีมอย่าง มหาศาลนะครับสำหรับเตียโก้ซิวานะครับ มากันที่พอสนะครับพูดถึงการเซ็นสัญญากับกองหน้านะครับ อันนี้คือผมเอาภาพรีวิวไปก่อนนะครับทุกคนครับก็พอสนะครับบอกว่ามีข่าวลือมากเกินไป นักเตะเข้านักเตะออกในตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูด เราทำงานกันอย่างหนักเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ในพื้นที่ที่แตกต่างกัน เราจะบอกเองหากมันมีอะไรเกิดขึ้น ไม่เราไม่ต้องการที่จะเซ็นใคร อยากรีบชนะ อยากได้แชมป์ไม่ใช่แค่การเซ็นนักเตะอย่างเดียว เราพอใจกับทีมในปัจจุบันอยู่แล้ว สัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นสัปดาห์ที่มีเหตุการณ์มากที่สุด และเราต้องพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในทีม นี่คือบทสัมภาษณ์ของพอสสำหรับ การเซ็นสัญญาในกองหน้าก็เอาตรงๆก็คือยังไม่ได้โฟกัส เราโฟกัสกับการแข่งขันและการได้แชมป์นี่คือบทสัมภาษณ์ของพอสนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมาเดี๋ยวเรามาพูดกันถึง preview นัด วันนี้กันเลยดีกว่านะครับ คืนนี้นะครับเตะตี 2กว่านะครับเชลซีจะไปเจอกับแอสตันวิลล่านะครับก็แอสตันวิลล่านั่นแหละ แต่ผมอยากพูดให้แบบอินเตอร์เนี่ยทุกคนเอาแบบฮาๆแล้วกัน ถ้าพูดผิดก็ขออภัยแต่มันคงไม่ผิดหรอกมั้งแอสตันวิลล่าพูดตรงๆก็พูดภาษาไทยอ่ะ ก็เชลซีนะครับคาดการณ์นะครับน่าจะมาในระบบแผน 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับ ประตูนะครับของเชลซีนะครับก็เหมือนเดิมนะครับยอโยเปโตวิชแบ็กซ้ายเบนชิเวลแบ็กขวาอักเซียวดีซาซี่เพราะว่ามาลูกุโซน่าจะไม่ทันในเกมนี้ ส่วนทางด้านของเซนเตอร์คู่เนี่ยน่าจะมีรีไวโควิลเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้าย แล้วก็พี่ใหญ่ของเราเตียโกซิวานะครับส่วนกองกลาง 3 ตัวที่ฮูสกอร์จัดมาให้เนี่ย จะมีไกเซโดกาลาเกอร์และกลางรุกเป็นโคพาเมอร์แต่ส่วนตัวผมนะผมมองว่ากาลาเกอร์อาจจะยังไม่ได้สตาร์ทออกเป็นตัวจริงในเกมนี้ ส่วนตัวผมมองว่าพอสน่าจะจัดเซตกองกลางข้างหลังเนี่ยก็คือ CDM เนี่ยเป็นทางด้านของไกเซโดคู่กับทางด้านของเอนโซส่วนกลางรุกกาลาเกอร์ก็ยังไม่ใช่ ส่วนตัวผมมองว่ากาลาเกอร์เนี่ยอาจจะลงมาครึ่ง 2 เพื่อปิดเกมหรือสร้างสรรค์โอกาสหรือ ทำอะไรก็ได้ที่มันแบบให้ทีมนั้นได้เปรียบ แต่ส่วนตัวผมมองว่ายังดีไม่พอที่จะเบียดโคพาเมอร์สลับกลางรุกนะครับ ส่วนปีกซ้ายก็เป็นลาฮีมสลิงแทนมูดิก เพราะว่านัดที่แล้วมูดิกเล่นไม่ออก ปีกขวามาดูอิเก้นัดที่แล้วยิงได้ ส่วนตัวผมมองว่าพอสอาจจะให้โอกาสสลับการเป็นตัวจริงของมาดูอิเก้ส่วนกองหน้าเนี่ยโอ้โหมันไม่มีใครแล้วอะก็ต้องเป็นอาร์มาโดโบย่าสลับ กองหน้านะครับส่วนเอ็นคูเนี่ยยังฟิตไม่ทันแหละผมมองว่ายังไม่พร้อมแหละที่จะเป็นตัวจริงสำหรับเกมนี้มากสุดก็แค่สำรองไม่ว่าจะเป็นครึ่งหลังหรือแม้แต่ ท้ายครึ่งหลังก็ตามแต่น่าจะได้เป็นตัวสำรองสำหรับเอ็นคูนะครับส่วนตัวเจ็บก็ หน้าเดิมๆนะครับของเชลซีโอ้โหหัวหน้าโรงพยาบาลก็เวลลี่โฟฟาน่า ลีดเจมมาร์คคูเรย่า พูดผิด เทเวอร์ชโลบาคานี่ชูบูเบงกาแต่ชูบูเบงกาเนี่ย เหมือนเจ้าตัวจะได้ลงมาแล้วสำหรับเกมที่แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็โรมิโอลาเวียก็เจ็บ เอ็นคูก็เช็คฟิตมาโลกุโตก็เจ็บโรเบิร์ตซานเชสก็ยังไม่มาเลนลี่อูโกชุวูก็เจ็บนิโคลาแจ็กสันก็ไปต่างประเทศนะครับสำหรับเชลซีนะครับส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ย คาดการณ์นะครับน่าจะมาในระบบแผน 4-4-2 นะครับประตูเป็นมาร์ติเนสซ้ายเป็นโมเรโนขวาเป็นคอนซ่าส่วนกองหลังคู่2ตัวเนี่ยเป็นคาร์ลอสคู่กับเลนเลตนะครับส่วน ทางฝั่งซ้ายแม็กกินฝั่งขวาเบลลี่นะครับอ่านผิดขออภัยส่วนกองกลางเนี่ยเป็นหลุยคู่กับกามาล่าส่วนกองหน้าคู่2ตัวเนี่ยเป็น ไดบี้ คู่กับทางด้านของวัตกินนะโอลิวัตกินนั่นแหละครับทุกคนครับก็อ่านผิดขออภัยซึ่งผมไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ ชื่อของนักเตะแบบลึกขนาดนั้นอ่านได้ก็ พอแบบให้มันเข้าใจก็พอแล้วนะทุกคนประมาณนั้นนะครับ ถามถึงเกมนี้กุนซือทางด้านของเอสตันวิลล่าเนี่ย อูไนเอมิลี่นะครับทำผลงานได้ก็ถือว่ายังไม่ได้ค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ใช่ค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยออกไปเสมอเอเวอร์ตัน 0-0 แล้วก็ชนะมิสเทิลโบไม่ใช่มิสเทิลโบถูกแล้ว 1-0 แล้วก็ชนะเบิร์นลี่ไป 3-2 แต่เกมที่แล้วก็คือเสมอกัน 0-0 ส่วนเชลซีอย่างที่เรารู้กันดีถ้าใครเป็นแฟนบอลเชลซีก็ชนะมาช่วงนี้ฟอร์มดีและยังไม่เจอเกมที่แบบเป็นทอยสุ่มเป็นตั๋วสุ่มแล้วกันสำหรับ เกมที่เชลซีชนะมาทั้งหมดนี้นะครับซึ่ง Head to Head ทั้ง2คู่นี้นะครับเชลซีนะครับล่าสุดนะครับแพ้แอสตันวิลล่าไป 1-0 และอีกนัดหนึ่งก็แพ้ไป 2-0 อีกนัดหนึ่งก็แพ้ไป 1-0 ในบอลถ้วยซึ่งโอ้โหหลังๆมานี้เชลซีดูเหมือนว่าจะแพ้ทางแอสตันวิลล่าอยู่เหมือนกันแต่ส่วนตัวนะผมมองว่าโอ้โห โดยความมั่นใจหรือแม้แต่นักเตะที่บาดเจ็บที่มันหายกลับมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบนชีวงเบนชีเวลหรือแม้แต่ ทางด้านกองกลางเนี่ยที่มันจะเริ่มแบบเข้าขากันแล้วเนี่ยโคพาเมอร์ไกเซโดเอนโซเนี่ยผมมองว่า เกมนี้เชลซีไม่น่าจะยิงไม่ได้นะผมมองว่าวันนี้เชลซีอาจจะ เปิดหน้าแรกกับแอสตันวิลล่าและแอสตันวิลล่าก็ไม่ใช่ทีมที่จะรับลึกอยู่แล้วเพราะว่าเกมรุกเนี่ยเขาโดดเด่นโอลีวัตกินเนี่ยโอ้โหการจบสกอร์ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับส่วนตัวนะผมมองว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกพอสมควรสำหรับบอลถ้วย FA ครับส่วนทางด้านปีกของเราเนี่ยโอ้โหสเตอร์ลิงกับมาโดเอเก้ช่วงนี้ก็ฟอร์มร้อนแรงถึงแม้ว่ากองหน้านั้นจะไม่ดีสักเท่าไหร่ ส่วนตัวนะผมมองว่าเชลซี ถ้าเอาในมุมเป็นกลาง ด้วย เรามันเป็นทีมกล่องสุ่มฤดูกาลนี้และแอสตันวิลล่ามาดีมากๆแผนการเล่นของอูไนเอเมรี่เนี่ยปราบทีมใหญ่มาหลายทีมนักต่อนักแล้ว แต่พอเจอกับทีมเราเนี่ยไอ้ด้วยไอ้ head to head ล่าสุด3นัดนะ ที่มันเชลซีแม่งแพ้หมดเลยอ่ะคือแบบถ้ามองแบบเป็นกลางส่วนตัวนะผมมองว่าเสมอแต่ถ้ามองในหัวอกแฟนเชลซีอ่ะไอ้พวกมึงกับกูอ่ะ มองด้วยกันอ่ะไอ้เหี้ย ยังไงก็อยากให้ทีมชนะส่วนตัวนะครับถ้าเอาแบบไม่น่าเกลียดนะและถ้าเอาแบบฟอร์มดีเหมือนนัดที่แล้วที่ถล่ม ทางด้าน ทีมจากดิวิชั่น2มา6-1เนี่ยถ้าเอาแบบ ไม่น่าเกลียด 2-0 ไปเกมนี้ ยิง1ลูกต้นเกม อีก1ลูกก็คือครึ่งหลังเอาให้มันฝังไป 2-0 ประมาณนั้นสำหรับเชลซีก็ ไม่มีอะไรมาก ขอให้ชนะละกันและขอให้เข้ารอบสำหรับบอลถ้วย FA ซึ่งผมไม่อยากแค่ลุ้นแบบถ้วยคาราบาวครับอย่างเดียวผมว่าฤดูกาลนี้เราต้องลุ้นหลายๆถ้วยรวมถึง FA ด้วยนะครับเป็นถ้วยที่แบบเก่าแก่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกและเราต้องคว้ามันมาให้ได้สำหรับเกมนี้นะครับก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันด้วยละกันถ้าใครไม่ได้ดูมาดูผมได้สำหรับไลฟ์สดหลังเกมนะครับแต่ส่วนตัวผมต้องดูให้ได้เพราะว่ากูรักทีมไอ้เหี้ยกูชอบมาโลกุสโตกูชอบทุกคนกูชอบ ทุกคนที่มันเล่นดีกูชอบโคพาเมอร์กูเชียร์ทุกคนกูเชียร์โค้ชกูเชียร์แพทย์สนามกูเชียร์แบบทุกๆคนที่แม่ง มีใจเพื่อทีมอยู่ส่วนตัวนะผมมองว่ายังไงก็ต้องตื่นมาดูสำหรับผมที่เป็นหัวอกแฟนเชลซีแต่ถ้าใครไม่ว่าง อย่างที่ผมบอกไปดูผมได้ไลฟ์สดหลังเกมนะครับส่วนตัวผมขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันหลังเกมนะครับสู้สุดใจเว้ยเชลซีของเราเจอกันเพื่อน